สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค นะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สองพันยี่สิบ นะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ยวันจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ของการที่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรนะคะ รวมทั้งแชมป์ด้วยนะคะ สามารถที่จะออกไปข้างนอกเพื่อไปออกกำลังกายนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีมาตรการที่ให้ออกกำลังกายนะคะ ให้เอ่อวันละครั้งวันละรอบเท่านั้น ตอนนี้วันนี้เนี่ยเริ่มต้นแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ ก็สามารถออกไปออกกำลังกายได้นะคะ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ในเรื่องของการรักษาเอ่อการแบ่งพื้นที่นะคะ แบ่งระยะห่างของคนเนี่ยก็ยังต้องปฏิบัติต่อ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนายบอริสจอนสันเนี่ยที่ได้ออกมาแถลงการนะคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็ได้แจ้งนะคะ หลายๆเรื่องด้วยกันว่าเนี่ยใครที่เอ่อไม่สามารถทำงานที่บ้านได้นะคะ ก็ ให้ออกไปทำงานได้นะคะ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างแบบว่ายด ลดหย่อนแล้วนะคะ ค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยจากแต่ก่อนที่แบบว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตึงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่าเออตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะก็ก็ทุกอย่างก็เริ่มเริ่มที่จะว่าจะ เออปรับเข้าในระบบ แต่มันก็คือใช้เวลาถ้ามันจะเป็นแบบเดิมไปเลยจริงๆก็คงไม่ใช่อ่ะค่ะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไว้จะมาอ่านให้ฟังด้วยกันนะคะในข่าวแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอเรียนสายอาจารย์ตั๊กก่อนนะจ๊ะ อืม เราจะได้คุยกันด้วยไงกับอาจารย์ตั๊กนะ ว่าอาจารย์ตั๊กมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของระบบนี้นะจ๊ะ ไม่แล้วพอดีหนูหนูกะว่าเดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปไอ้นี่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อไอแจ้งข่าวเรื่องของปลดล็อกอะไม่ใช่ปลดล็อกผ่อนผ่อนคลายเออรัฐบาล
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นมาตรการล็อกดาวน์
ยืดหยุ่น มาตรการล็อกดาวน์พี่พี่ตั๊กคิดว่ายังไงพี่ตั๊กได้ดูข่าวยัง
ของพี่ก็คือที่เวลส์มันไม่เหมือนกับอังกฤษเมื่อวานนี้ก็คือ Prime Minister ของเวลส์อะก็บอก
แต่ละที่ไม่เหมือนกันใช่ไหม ของพี่ตักไม่เหมือนกันหรอ
อะไรนะ
ของพี่ตักไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับหนูหรอ
ก็คล้ายๆกันเพราะว่าเวลาพี่ดูใน map ของเวลส์เนี่ย
อ่ะเห็นละเห็นละ
ก็คือของเวลส์มันไม่ได้ระบาดเยอะไง
ใช่ไม่ไม่ได้เหมือนอังกฤษอังกฤษระบาดเยอะกว่า
แต่ว่ามาตรการยืดหยุ่นของเวลส์ก็เหมือนแค่ให้ออกกำลังกายออกนอกบ้านได้มากกว่าหนึ่งครั้งแต่เดิมก็คือให้ได้แค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนอังกฤษแต่เดิมอะ
อืมเหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากก็เหมือนยังให้ social distancing อยู่อ่ะ
ก็คือเราก็ต้องไอ้นี่ระวังอยู่แล้ว อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวหนูกำลังอ่านเขาบอกว่า
ใช่แต่
ก็คืออ่ะตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปอนุญาตให้ออกกำลังกายได้แบบไม่จำกัดปัจจุบันเนี่ย ซึ่งซึ่งแต่เดิมเนี่ยจำกัดได้แค่วันละครั้งเท่านั้น
อืม
สนับสนุนให้พนักงานกลับไปทำงานในที่ทำงานที่ปกติ ได้เปิดทำการอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์หากเห็นว่าปลอดภัย
อืม
เปิดสวนต่างๆ แต่จะกำหนดแนวทางเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้สถานที่ในพื้นที่กลางแจ้ง รวมถึงตลาดกลางแจ้ง ถนนใหญ่ใจกลางเมือง และสุสานต่างๆ แล้วพอหลังจากนั้นพี่ตัก เออพฤษภามิถุนาเนี่ยก็จะอนุญาตให้โรงเรียนประถมได้เริ่มเปิดอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็ครอบครัวที่ ครอบเขาบอกว่าครอบครัวที่แต่ก่อนเนี่ยพี่ตักก็คือแยกกันก็คือสามารถที่จะได้พบปะกันได้แม้แต่อยู่คนละบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือก็คือเราก็ต้องยังเราก็ยังต้องเว้นพื้นที่ป่ะเหอะ
คือการถ้าไม่อยากเป็นโรคติดเกี่ยวกับพวกพวกไวรัสอะไรเงี้ยง่ายมากแค่ไปอยู่ในที่ที่กลางแจ้งแค่นั้นแหละตอนนี้คือพี่ก็ถามคุณหมอว่าทำไมที่เยอรมันเนี่ยคนซึ่งเป็นประเทศของคุณหมอเนี่ยทำไม
อือหือ
เอ่อยอดคนตายคนติดอะเยอะแต่คนตายน้อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เพราะอะไร
เขาก็บอกว่า เขาบอก เหตุผลนึงซึ่งพี่พี่ก็พี่ไม่รู้ว่าพี่ควรจะพูดดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรพี่ตัง
อืม นางก็บอกว่าเพราะนางทำงานในโรงพยาบาลที่อังกฤษไงแล้วนางก็บอกว่าของที่เนี่ยคือ บางทีเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยก็แบบถ้าเอาจริงๆก็คือแบบ ไม่สะอาด
ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือ เอาง่ายๆ
สกปรก
ใช่ ของไทยเนี่ย คือสะอาดนะคือเราคนไทยก็จะมีความสะอาดแหละอ่ะแชมป์ไม่ออกใช่ไหม
คนไทยมีความสะอาดนะพี่ตักพูดจริงๆคนไทยเป็นคน
ความสะอาดอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อาบน้ำตลอดแต่ฝรั่งไม่ใช่อาบน้ำตลอดไงพี่ตักเข้าใจป่ะบางคนนะ
โอ้ใช่น้องโทนี่เป็นพยาบาลสองคนนะ
อืม
ก็สูบบุหรี่ทั้งคู่อ่ะและถ้าเราพูดถึง เอ่อ the psychology of เอ่อจิตวิทยาของการเป็นนางพยาบาลเนี่ยแชมป์
อืม
คือ mindset อ่ะมันควรก็ก็เข้าใจอยู่ว่าโอเค
นี่ไม่ใช่อะไรพี่ตักนักเรียนพยาบาลน่ะที่หนูเคยรู้จักอ่ะนางดูดโคนางนางดมโคเคนด้วยนะ
ใช่
<laughs> นี่คือเรื่องจริงแต่ว่านักเรียนพยาบาลบ้านเราอ่ะ อาจจะไม่มีมั้งเนาะมันไม่มีอ่ะแต่นักเรียนพยาบาลอังกฤษที่หนูรู้จักอ่ะดูดโคดมโคเคนดูดกัญชา
มันไม่มี ไงใช่ นางพย แชมป์เคยเห็นไหมอ่ะแชมป์เคยเห็นนางพยาบาลที่ไทยไหมเอาพักเบรกออกมาดูดบุหรี่
ไม่มีแต่นางพยาบาลที่อังกฤษมีนะคะ
แล้วก็ คุยคุย ไม่พี่ไปลิเวอร์พูล
พักเบรกแล้วออกมาดูดบุหรี่
ใช่แต่ว่าแต่เราจะโทษแต่นางอาชีพพยาบาลอย่างเดียวไม่ได้เพราะใครๆก็สูบบุหรี่กัน
ใช่ มันเป็นมันแต่ละพื้นที่ต่างกัน
พักเบรก
ไม่แต่เราก็รู้ว่าเขาก็ทำงานหนักนั่นแหละ แต่เอาเอาในเราเราในพูดถึง
ใช่ ใช่แล้วก็เข้าใจไงแล้ว การสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆแล้วคนเป็นพยาบาลไม่สมควรที่จะสูบบุหรี่นะหนูว่านะพี่ตัง
คือคนเรียนพยาบาลเนี่ย เพราะเรียนเพราะรักสุขภาพรักการช่วยเหลือ
ใช่
ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเขาก็ สูบบุหรี่นะมันคือมันดูแต่เราก็ไม่อยากจ้าชอ่ะเพราะถ้าพูดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าจ้าชเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมก็เลยแบบว่า
เนาะ อืมเข้าใจ
ขออย่าดราม่านะแต่ว่า ก็ไม่รู้สิหรือแม้แต่หมออย่างเงี้ยแต่หมอที่พี่รู้จักส่วนมากหมอเนี่ย
โอ้แต่หนูไม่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 เคยรู้จักหมอดูดบุหรี่นะหมอที่หนูรู้จักก็ไม่มีใครดูดบุหรี่
ไม่ไม่ไม่หมอที่พี่รู้จักก็ไม่ดูดบุหรี่แต่หมอชอบดื่มไวน์ดื่มหนักมาก
ไม่หนูหนูจะรู้จักแต่ว่าหมอหนูรู้ว่าสมัยตอนอยู่เมืองไทยพี่พี่ตังหมอออฟกะหรี่อะมี
เออ
<laughs> หมอไปออฟกะหรี่บ้ามีหมอออฟกะหรี่อะหมอออฟกะหรี่อะมีแต่ว่าหมอดูดบุหรี่อะหนูยังไม่เคยเห็น หรือว่าอาจจะมี
คน แชมป์คนที่เรียนหมอบ้านเราอะคนที่หมอเรียนหมอบ้านเราคือหมอจะเป็นหมอที่แบบว่า
ชีวิตเครียด
เด็กเรียนเอาง่ายๆเด็กที่อยู่ในความประพฤติดีและเรียนเก่ง
อือหือ
ส่วนหมอคนที่เรียนหมอที่เนี่ยแชมป์คิดว่าเป็นยังไงที่เขาเลือกเรียนหมอเนี่ย เพราะเขาสนใจในวิชานั้นๆ
ใช
แค่นั้น่จบ แล้วก็คนที่เรียนอะไรก็ตาม ที่เนี่ยก็คือเขาสนใจวิชานั้นๆแต่ว่าที่ไทยอ่ะมันจะเป็นแบบว่า
อือหือ
เด็กเก่งๆหัวกะทิก็จะไปเรียนไอ้นี่
เรียนหมอ
แต่ว่าถ้าเป็นที่นี่ก็คือ ใครเก่งด้านไหนก็จะไปเรียนด้านนั้น
ไม่มันมันมันก็เป็นทางด้านไปเลยไง
คือ คนเป็นหมอไม่ใช่คือคนที่เรียนเก่งที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช
คนเก่งก่ว่าหมอก็มีเยอะพี่ตากไม่จำเป็นต้องเรียนหมอนั่นคือคน
คนเก่งก็หมอก็อาจจะไปเรียนเป็นนักเออไปเรียนวิทยาศาสตร์ คนที่เก่งมากๆอาจจะไปเรียนพวกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนึกออกใช่ไหม
นึกออกนึกออก
เป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่ง นั่นแหละ
นี่พี่ตากมามาพูดถึงเรื่อง
อืม แล้วคนที่เรียนพยาบาลเนี่ย
คนที่เรียนพยาบาล <laughs> ก็ก็หนูเคยรู้จักกับพยาบาลนักเรียนพยาบาลคนหนึ่งนางเป็นเลสเบี้ยนเสร็จแล้วทีนี้ก็คือหนูหนูก็ถึงรู้ไงเฮ้ยตายแล้วนางดูดบุหรี่แล้วนางดูดไอ้นั่นโดยดูดกัญชาแล้วก็ดมโคเคน <laughs> นี่คืออึ้งอึ้งมากพี่ตากแล้วบอกว่าพอถึงเวลา
แล้วคนเรียนพยาบาลเนี่ยต้องไปย้อนดูตั้งแต่สมัยเขาเป็นมัธยมนะว่าเขาเป็นยังไง
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่พยาบาลนะ เอ่อพวก carer ต่างๆเนี่ยแชมป์ที่ดูแล
อือหือ
คนชราบ้านพักคนชราเนี่ยเอาจริงๆ carer เนี่ย หลายคนก็โอเคอาจจะเรียนพยาบาลมาด้วยก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือ
อือหือ
แล้วพวกนี้ก็แบบว่า ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าไงล่ะ รักสุขภาพเอาดูอย่าง carer ที่นี่สิ เอาจริงๆอ่ะพี่แบบว่านวด ให้ carer แต่ละคนเนี่ยโอ้โห
อือหือ
สูบบุหรี่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
อือหืออือหือ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ดูว่า เขามีไลฟ์สไตล์ที่ดูแล้วก็ไม่ได้แบบว่าจะรัก health ความเป็น healthy สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วถ้าจะต้องไปดูแลคนอื่นอะไรเงี้ย อืมนึกออกใช่ไหม
นึกออกพี่ตัง
อืม
ก็เนาะนานาจิตตัง เออหนูหนูถาม
เหมือนดูคลิปคนนึงอ่ะงงว่า ในโรงเรียนมัธในการศึกษาระบบการศึกษาเขาเนี้ย
อือหือ
เดี๋ยวเช็ดดูคลิปของคนนึงอ่ะเขาสอนในอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยที่เขาบอกว่าเด็กอาจจะได้ถูกสอนเรื่องรายจ่ายบิลต่างๆของการมีชีวิตคู่แต่งงานว่าคุณจะต้องจ่ายอะไรบ้างค่าเช่าบ้านนู่นนี่นั่น
อือหือ
ค่าน้ำค่าไฟ
อือหือ
เงินเดือนได้มาเนี่ยเป็นยังไงทำให้เด็กเนี่ยเริ่มรู้จักการเขาเรียกว่า
อือหือ
ความเข้าใจเรื่องทางการเงิน
วางแผน
ใช่การวางแผนแล้วมันก็ไปถึงเรื่องของการ จัดการค่าใช้จ่ายเรื่องค่าซื้อกินซื้ออยู่ซื้อเสื้อผ้านู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ย
อือหือ
มันมันมันก็ทำให้คนตระหนักพอคนเรามี awareness เนี้ยมันก็จะมี
อือหือ
awareness ในเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่น awareness เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ แต่อย่างว่าพี่ตั๊กหนูก็เป็นคนหนึ่งที่หนูไม่ออกกำลังกายเลยนะกินค่ะแล้วก็นอนค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ตั้งแต่โควิด
ใช่
โอ้ย
คือแล้วบางคนก็เข้าใจว่าการมีชีวิตที่มีความสุขคือการได้ ใช้ชีวิต คือคนนึกถึงแต่เรื่องการใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขแต่จริงๆการจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้มันต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีแล้วถึงจะใช้ชีวิตได้
การไม่มีโรคอ่ะเป็นลาภอันประเสริฐคำนี้ยังใช้ได้จริงนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพที่ดีอ่ะเราสามารถใช้สุขภาพเราในการ
คำนี้ใช้ได้จริง
เลี้ยงดูเราในการหาเงินในการพาเราไปเที่ยวถ้าเราไม่มีสุขภาพตรงนั้นเราก็จะร่างกายเราก็จะพาไปเที่ยวไม่ได้
ใช่ใช่พี่ตักพูดถูกใช่
ใช่ดังนั้นแล้วเชื่อไหมว่า สิ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ไม่ใช่กะไม่ใช่ตอนที่เราป่วยแล้วเราไปกินยาหายการที่เราไปกินยามันไปทำต่อสู้มันไปช่วยลบในร่างกายเราเฉยแต่ว่าจริงๆมันมาจากอาหาร
อือหือ
อาหารที่เรากินทุกวันเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันไปเกาะ
อืม
อยู่ตรงผนังหลอดเลือดขนาดไหน
นี่เดี๋ยวก่อนเป็นกระเทยก็ต้องกินยำไหมพี่ตักเป็นกระเทยก็ต้องกินยำ
ไม่ค่ะ
<laughs>
เกลือเยอะเกินไปไหมล่ะในปลาร้าน่ะ อืม
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่พี่ตักไม่กินยำแสดงพี่ตักไม่ใช่กระเทยอะเด็ก
ไม่ร่างกายฉันไม่ต้องการ เกลือแร่จากการหมัก น้ำปลาแล้วก็ปลาร้าเยอะขนาดนั้นร่างกายฉันฉันอยากได้ สารอาหารที่เป็นยา
อะไรบ้างที่เป็นสารอาหารเป็นยาพี่ตัก
พี่มองอย่างนี้ เวลาเรามองเนี่ยเพราะพี่อยู่เวลส์ไงเวลาพี่เห็นวัวมันกินหญ้าอย่างเงี้ยพี่เห็นมันก็กินแต่หญ้าคือมันเป็นอาหารที่แบบว่าอาหารโดยตรง
นี่เดี๋ยวก่อนเราเป็น
รอ
อย่างนี้เป็นกระเทยก็ต้องไปกินหญ้า ไม่ได้กินยำ
ไม่ใช่ คือหมายความว่า วิตามินจากหญ้ามันคือได้เลยแต่ถามว่าถ้าพี่ไปซื้อผักมาอย่างเงี้ยสมมติพี่ซื้อมะเขือเทศมาแล้วพี่ไปผัดไปเผา ไปจนมันไม่เหลือความเป็นวิตามินสุดท้ายพี่ได้อะไรได้แต่กาก
อืม
แต่ข้อดีก็โอเคอย่างนั้นก็ได้กากอะจากผักจินตนาการว่าสมมติคนยังไม่รู้จักโรคหวัดเอาหวัดง่ายๆหวัดธรรมดาก่อนเลยแล้วพอคนติดหวัดเนี่ยถามว่ามีใครติดหวัดในที่ที่อยู่ใต้แสงแดดชายหาดไหม
ไม่มีหรอก ใครจะมาติดหวัด
ไม่มีและเราไปมัวหมกมุ่นอยู่แต่ภายใต้ร่มเงาชายคาของบ้านที่ที่มันไม่มีแสงแดดที่ที่ไม่มีรังสี ยู วี เราคิดว่าบางทีบ้านน่ะคือที่ หลบนอนแต่เราก็ต้องทำบ้านให้มันเป็นที่ที่ ที่ปลอดภัยคำว่าปลอดภัยในที่นี้คือไม่ใช่แค่บังแดดบังลมแต่ยังเป็นบ้านที่ แสง ยู วี มันสามารถเข้าไปฆ่าเชื้อได้ด้วยอะ
อืม
แต่ว่าการฆ่าเชื้อของคนทุกวันนี้คืออะไรรู้ไหมแชมป์เห็นพวกไฮโซคนรวยดังๆทำอะไรรู้ไหม
คืออะไร
จ้างคนมาฉีด disinfectant
อืม
ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อในบ้านซึ่งจริงๆมันมันเป็นไม่ใช่วิธีธรรมชาติอะ
อืม
พี่นั่งดูคลิปของนักวิทยาศาสตร์เนี่ย คนหนึ่งที่เขาบอกว่าจริงๆ the cure is in the nature
อืม
แล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องปิด beach เพราะว่า beach เนี่ยมันเป็นที่ที่มีแสงแดดมันมีทรายซึ่งมันเป็นความร้อนมันอมความร้อนแค่ไวรัสลงไปเนี่ยเจอรังสี
อืม อืม
ยู วี รังสีอัลตราไวโอเลตแป๊บเดียวไวรัสอะ
อืม
สิบวินาทีตายมองเทง
หนูว่าพี่ตักส่วนหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะขอขั้น
ดังนั้น
ส่วนหนึ่งที่ถามว่าทำไมไทยถึงติดโควิดน้อย อาจจะเป็นเพราะว่ารังสี ยู วี จากแดดที่ประเทศไทย โอ้โห มีล้นพ้นมีมากกว่าที่อังกฤษอีก
ถูก
เป็นไปได้นะ
จริงๆอะไวรัสเจอรังสี ยู วี ก็ตายแล้วแล้วแล้วสังเกตนะจริงๆอย่างเช่นในโรงพยาบาลนะแชมป์สังเกตไหมว่าถ้าคนเป็นโรคระบาดสมมติเป็นโควิด สิบเก้า นะการฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลทำด้วยวิธีไหนไหม
โอ้โห
ฉีดยาฆ่าเชื้อถ้าถามว่ามันทุกซอกทุกมุมไหมไม่
มันก็ไม่ทุกซอกทุกมุมหรอก
ใช่แต่ว่าบางโรงพยาบาลที่เขาล้ำมากๆเนี่ยเขาจะมีเครื่อง ยู วี light ซึ่งเปิดไว้เลยจริงๆมันแค่สิบวิก็ได้แล้วก็คือ เชื้อไวรัสต่างๆก็ตายแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเปิดไว้นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
สักยี่สิบวินาทีหรืออาจจะ บางสถานที่เนี่ยเขาอาจจะเปิดไว้สามสิบนาทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ซึ่งจริงๆแล้วอะรังสี ยู วี อะมันก็ฆ่าได้แล้วเครื่องมือทางการแพทย์อะจริงๆเขาก็ใช้พวกรังสี
อือหือ
ยู วี เขาจะมีตู้อบรังสี ยู วี พูดง่ายๆมันก็คือเป็นการจำลอง แสงรัง
อือหือ
ยู วี จากธรรมชาติอะ แต่ว่า
อือหือ
นั่นแหละคือการฆ่าที่ถูกไม่ใช่ใช้สารเคมีเพราะว่าบางทีจริงๆใช้สารเคมีอ่ะบางทีก็ หนึ่งอาจจะฆ่าได้ไม่ทั่วถึง
อือฮึ
เรามองไม่เห็นอยู่แล้วแต่ถ้ามันเป็นลำแสงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วอะว่ามันทั่วถึงกว่า เราสามารถดูได้ว่าแสงมันตกกระทบตรงไหนบ้าง
อืม
แล้วก็ พี่ก็คุณหมอที่แนะนำให้พี่มารวมกับสามีพี่ได้โทนี่ก็บอกว่าเนี่ยแหละเขาก็จะให้พี่แบบว่าซื้อ
เครื่อง
เอ่อหลอด
เครื่องอันนี้ใช่ไหมหลอดยู
เครื่องหลอดยู
วี
วี ใช่แล้วก็จริงๆบ้านเนี่ยควรจะเป็นที่ที่ ที่โล่งปลอดโปร่งไม่ใช่เป็นบ้านไม่ใช่ที่เก็บของ
หนูดูเช็คใน eBay เนี่ย ไอถ้าเป็นหลอดแบบว่าหลอดเป็นแท่งยาวๆโบราณเนี่ย ราคาแค่สิบสองปอนด์เองนะพี่ตา
ใช่ฉันจะซื้อเป็นแบบว่า ยู วี lamp ก็ได้เมื่อวานพี่ก็ search ดูสำหรับใช้ร้านค้า
ไม่แพงเลยอ่ะไม่แพงพี่ตักเนี่ย
มันประมาณมันประมาณหกสิบปอนด์หกสิบปอนด์ถึงร้อยปอนด์อันนี้ที่พี่ดูนะแต่ว่า
เป็นเครื่องเหรอเป็นอันใหญ่เหรอที่พี่ตักจะซื้ออ่ะ
มันคล้ายๆกับพัดลมไดสัน แล้วมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
อุ้ยหนูเห็นแล้วนี่นี่นี่มันมีมันมีพี่ตักมันมีอยู่มันมันเป็นแบบหมุน ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าสิบปอนด์เอง
ใช่ ใช่ซึ่งก็ถือว่าโอเคคุ้มถ้า
เฮ้ยมันไม่แพงนะมันเหมือนพัดลมอ่ะเพื่อน
ถ้าห้องเราเป็นห้องที่อับแสงนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าห้องไหนที่มีแสงแดดเข้าก็โอเคก็ไม่เป็นไรแต่ห้องไหนที่เราสงสัยแต่ว่าเนี่ยเป็นเป็นมาตรการที่พี่วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับใช้ในร้านค้าห้องนวดพี่เพราะว่าห้องนวดมันเป็นแบบว่าห้องที่มืด
ๆใช่ใช่
และเราไม่รู้ว่าการนวดเนี่ยเขาจะใส่เสื้อผ้าที่มันติดอะไรมาบ้าง กันตรึม
จริงๆอ่ะเออเนี่ยใครใครที่แบบว่านึกว่าจะอยากจะขายอะไรตอนเนี้ยคือแนะนำให้ขาย ยู วี Light เพื่อนๆเฮ้ยมันดีอ่ะ
ไม่ แชมป์แต่ว่าจริงๆอ่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะก่อนที่เราจะซื้ออะไรเงี้ยถ้าเอาจริงๆนะ
อ่าฮะ
มันมันง่ายมากกับ สมมติเราออกไปนอกบ้านเงี้ยมีแดด
อืม
เราเท้าใส่แดดอยู่ใส่แดดเจอรังสี ยู วี มันก็ฆ่าเชื้อละ